สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันหวยฮานอยนะครับ จำวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ เดี๋ยวพามาดูวันที่ยี่สิบกันนะครับ อ่า ผลนะครับ สามนอยนะเก้าสองเก้าสามสี่นะครับ ไม่มีนะฮะหนึ่งแปดแปดสามแปด ไม่มีห้าหนึ่งสามเจ็ดหก ไม่มีโหหลุดหมดเลยครับเมื่อวานไม่น่าเชื่อ หลุดหมดเลยครับไม่มีเลย มีแต่เลขข้างเคียงนะฮะสี่แปดสามแปดอย่างนั้น อ่ะโอเค ไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดไปได้นะครับเอาวันนี้มาดูอีกทีหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ปิดบังไว้ก่อนจะได้ไม่งง ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด เก้าสามเก้าหนึ่ง เก้าสี่นะครับ สามหนึ่งสามสี่แล้วก็หนึ่งสี่นะ กลุ่มที่สองนะครับ ศูนย์เก้ากลุ่มที่สามนะ ศูนย์เก้า ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่นะครับ ห้าเก้าห้าสาม ห้าหนึ่งห้าสี่นะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่นะครับ ตัวเด่นนะฮะ วันนี้หนึ่งกับเจ็ดนะเดี๋ยวเราไปครอบเอาเลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะ เริ่มที่เลขหนึ่งก่อนนะฮะ เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนเลขเจ็ดมีศูนย์เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่นะครับ สามหนึ่งอีกตัวนะฮะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวนะครับ ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะฮะ ส่วน วี เชฟนะ เอาเวิร์งนี้นะฮะหนึ่งกับเจ็ดนะครับมันอยู่ใกล้กันนะครับห้า เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไก่ขันดีจริงๆเลยนะครับ อากาศก็เย็นสบายหนาวหนาวแต่ไม่หนาวมากนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับภาคเหนือภาคอีสานคงน่าจะหนาวมากกว่านี้นะครับต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ส่วนภาคอื่นๆที่กำลังติดกำลังระบาดกันของโควิด สิบเก้า นี่ก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ก็ตาม รัฐบาล หรือว่าตาม จุดที่เขาวางมาตรการป้องกันไว้นะฮะล้างมือ สแกนอุณหภูมิเนี่ยก็ทำตามกฎไปนะครับจะได้ปลอดภัยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนนี้ต้องลาไปแล้วนะขอทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ